เผยภาพแรก LENOVO LEGION Play เครื่องเกมคอนโซลพกพาระบบ Android รอช้อปกันให้ฟินกับแคมเปญ Shopee 10 เดือน 10 ด้วย Prehyp 10 เดือน 10 Brands Festival ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ครับช้อปโปร 10 เดือน 10 รับโค้ดส่วนลด Shopee Mall ลดสูงสุด 1,500 บาท ดิลปังแบรนด์ดัง 10 แบรนด์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สนใจเก็บโค้ดส่วนลด คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ล่าสุดได้มีการเผยภาพเครื่องเกมคอนโซลพกพา ระบบปฏิบัติการ Android อย่าง LENOVO LEGION Play ที่น่าจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งของ Steam Deck และ Switch ออกมาแล้วครับ ตามรายงานที่เผยออกมานั้นคือเครื่องเกม LENOVO LEGION Play เดิมทีนั้น Lenovo ตั้งใจที่จะเปิดตัวในงาน MWC 2021 แต่มีเหตุผลทำให้ไม่ได้เปิดตัวครับ ทาง Liliputing ก็ได้นำภาพออกมาจากเว็บไซต์ของ Lenovo เองครับ LENOVO LEGION Play เป็นเกมคอนโซลระบบคลาวด์ของ Android ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการเล่นเกมระดับ Triple A ทำให้ผู้ใช้สามารถเล่นเกมสมาร์ทโฟน และสตรีมเกม PC บนไลบรารีได้บนอุปกรณ์เครื่องเดียวครับ โดยที่เครื่องเกมมีหน้าจอแสดงผล Full HD ขนาด 7 นิ้ว รองรับการแสดงผล HDR10 และมีอัตราส่วนแสดงผล 16:9 นอกจากนี้ครับยังมีลำโพงคู่ และมีตัว controller ติดตั้งมาให้ในตัวไม่สามารถถอดออกได้ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 7,000 มิลลิแอมป์บนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันดัดแปลง และน่าจะรองรับแพลตฟอร์ม GeForce Now ของ NVIDIA สำหรับเล่นเกมจาก Steam, Uplay และ Epic Game ผ่านระบบคลาวด์ส่วนสเปคฮาร์ดแวร์ที่เหลือยังไม่มีการเผยออกมานะครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ